สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน